สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ซี เค ช่วยกดไลค์กดซับแล้วไปฟังกันเลย
บทที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกวิหคทองหลอมหมื่นวิญญาณ กางปีกหนึ่งครั้งคือการระเบิดของการสืบทอดครั้งหนึ่ง ไม่รู้ว่าการสั่นไหวอย่างพลิกฟ้าพลิกแผ่นดินในใจสวีชิงผ่านไปนานเท่าไรแล้ววิหคทองที่เขาเห็นอยู่เบื้องหน้ากางปีกครั้งที่สองที่เส้นขอบฟ้า ครั้งนี้ความเร็วของมันเพิ่มมากขึ้น คลื่นที่พัดโหมก็น่ากลัวยิ่งกว่าจนทำให้ฟ้าดินเปลี่ยนสีเมฆลมพัดม้วนหัวสมองสวีชิงส่งเสียงดังคลืนครันอย่างรุนแรง เขาไม่ทันรู้สึกตัวว่าที่จมูกมีเลือดไหลลงมาแล้วและเสียงของขวดจับเสียงก็เริ่มอ่อนลงเช่นกันยักษ์ราชรถที่สนใจอยู่กับมันร่างกายก็สั่นไหวเล็กน้อยราวกับว่ากำลังจะตื่นจากความเหม่อลอย จนพริบตาต่อมาวิหคทองที่อยู่สูงขึ้นเรื่อยๆบนท้องฟ้าสีทองและกางปีกเป็นครั้งที่สามในประสาทสัมผัสของสวีชิง ครั้งนี้บนปีกสีดำของมันขนนกทุกเส้นล้วนเปล่งแสงเจิดจ้าแยงตาสำแดงออกมาอย่างหมดจด ท้องฟ้าก็ราวกับถูกแบ่งแยกตามการกางปีกขณะที่คลื่นพลังน่ากลัวขีดสุดแผ่ซ่านไปทั่วสารทิศอย่างบ้าคลั่งท้องฟ้าก็แบ่งแยกจริงๆร่องแยกขนาดยักษ์ย้ายร่องหนึ่งปรากฏบนท้องฟ้าและเหมือนว่าเมฆหมอกในท้องฟ้าที่แตกระแหงก็ถูกแยกออกจนเผยโลกอีกด้านสวีชิงมองเห็นเผ่าพันธุ์นับไม่ถ้วนในโลกนั้นรูปร่างก็แตกต่างกันเวลานี้ต่างพากันเงยหน้าขึ้นฟ้าโห่ร้องตะโกน และขณะที่พวกเขาแผ่เสียงตะโกนเทพวิหคทองนี้ก็โน้มตัวพุ่งไปอ้าปากไปทางโลกผืนนั้นเปล่งเสียงคำรามสะท้อนก้องผ่านกาลเวลา โลกผืนนั้นภายใต้เสียงคำรามนี้ก็ถูกเปลวไฟสีดำปกคลุมขณะที่สวีชิงถลึงตาอ้าปากจิตวิญญาณตกตะลึงอยู่เพียงพริบตาก็เหมือนถูกหล่อหลอมเลือดนับไม่ถ้วนลอยขึ้นฟ้ารวมตัวเป็นสีทองตรงไปที่ปากของวิหคทองอย่างรวดเร็ว มองไกลๆเหมือนการดูดน้ำเข้าไปในปาก พริบตาต่อมาวิหคทองตนนั้นก็หันหัวมาฉับพลันขณะที่สวีชิงกำลังตกตะลึง สองตาที่เปล่งประกายจ้าข้ามผ่านกาลเวลาจนทำให้กระแสเวลาไหลย้อนกลับ ข้ามผ่านมิติจนทำให้มิติแตกแยกเป็นทางใหญ่ ในที่สุดก็มองผ่านจากความโบราณกาลก่อนหน้าจากมิติไร้ที่สิ้นสุดมาที่ตัวสวีชิง สวีชิงได้ยินเสียงที่อบอุ่นเสียงหนึ่งท่ามกลางเสียงครืนครันในหัวสมอง นี่คือวิชาของจักรพรรดิแห่งข้าวิหคทองหลอมหมื่นวิญญาณ พริบตาต่อมาข้อมูลที่น่ากลัวขีดสุดก็หลั่งทะลักเข้ามาอย่างบ้าคลั่งทำให้สวีชิงราวกับเรือเล็กที่อยู่ท่ามกลางลมพายุในมหาสมุทร มุมปากดวงตาจมูกหูทั้งหมดของเขาล้วนมีเลือดสดไหลออกมาขณะที่เลือดไหลออกมาจากทวารทั้งเจ็ดภาพทั้งหมดเบื้องหน้าสวีชิงก็แตกสลายพังทลายลงในทันทีทำให้เขากลับมาจากสภาพเดิมและขณะเดียวกันเขาก็ได้ยินเสียงโอดครวญสั่นเทาของบรรพจารย์สำนักวัชระอีกด้วย นายท่านรีบตื่นเร็ว เจ้ายักษ์ย้ายนั่นมันจะตื่นแล้ว จบกันจบกันนายท่านรีบตื่นเร็วเข้า ขวดจับเสียงด้านหน้าราชรัฐสำริดหยุดส่งเสียงออกมาแล้วด้วยทนรับการจ้องมองจากยักษ์ย้ายไม่ไหวไปแตกลั่นเปรี้ยกระจายออกมา และยักษ์ย้ายตนนั้นเวลานี้อารมณ์ก็เริ่มผันผวนหน้าอกพองยุบราวกับพ่นลมหายใจออกมาระยางนับไม่ถ้วนก็ล้วนบิด ลมหายใจของมันมีพลังที่ยากจะพรรณนาทำให้น้ำทะเลสลายหายระยางของมันก็น่าตกตะลึงเช่นกันระหว่างที่บิดก็เกิดรอยแยกที่ไม่รู้จักออกมาหลายทาง ราวกับว่าเสียงในขวดจับเสียงกระตุ้นความทรงจำบางอย่างที่ขาดหายของมันออกมา มันจึงส่งเสียงฮือๆในปากเหมือนร้องให้อารมณ์ปะทุขึ้นอย่างเห็นได้ชัดสองแขนโบกวาดคลื่นใต้น้ำโถมสูงขึ้นฟ้า คลื่นใหญ่นับร้อยจั้งกระทั่งถึงพันจั้งระเบิดทะเลผืนนี้มองไกลๆราวกับว่าผืนดินเกิดกำแพงน้ำทะเลโค้งขึ้นมาทีละสายยิ่งใหญ่อลังการและเผยความพรั่นพรึง ขณะเดียวกันร่างของยักษ์ย้ายตนนี้ก็ค่อยๆหมุนตัวหันหน้ากลับไปมองราชรถสำริด ลมหายใจก็เปลี่ยนทิศทางด้วยจากการหมุนตัวของมันด้วยทำให้น้ำทะเลเดือดพล่านสลายตัวไม่หยุดทั้งทั้งชั่วขณะหนึ่งเป็นคลื่นใต้น้ำที่น่าตกตะลึงอยู่รอบด้านทว่ารอบข้างตัวมันกลับเป็นความว่างเปล่า พริบตาที่สวีชิงลืมตาขึ้นไม่เพียงแต่ได้ยินเสียงกรีดร้องของบรรพจารย์สำนักวัชระแต่ยังมองเห็นยักษ์ย้ายร่างสูงใหญ่ด้านนอกราชรัฐสำริดอีกด้วยรูม่านตามืดสนิท และพริบตาที่เผชิญหน้ากับมันลมหายใจของยักษ์ย้ายก็แผ่มาทางเขา ราชรถสำริดใช้วัสดุพิเศษลมหายใจจึงยากที่จะทำลายมันได้แต่สวีชิงที่อยู่ด้านในเลือดเนื้อร่างกายของสวีชิงไม่สามารถทนรับได้เลยพริบตาต่อมาความเจ็บปวดที่ยากจะพรรณนาก็ระเบิดขึ้นทั่วร่าง ใบหน้าหน้าอกท้องรวมถึงอวัยวะด้านหน้าของเขาทั้งหมดเลือดเนื้อเวอวทันทีสองมือสองขาด้านหน้าก็เช่นกันเลือดเนื้อถูกกำจัดทิ้งภายใต้ลมหายใจนี้อย่างรวดเร็วมิอาจต้านทานได้ จู่ๆร่มใหญ่สีดำคันหนึ่งก็ปรากฏขึ้นขวางเบื้องหน้าของสวีชิงในช่วงวิกฤตปะทะเข้ากับลมหายใจ ขณะที่ร่มดำสั่นสะเทือนเข้าต้านทานสุดกำลังสวีชิงก็ชูมือขวาที่เหลือเศษเลือดเนื้อเชื่อมกับกระดูกอยู่ขึ้นอย่างสั่นเทาล้วงเอายันส่งข้ามไร้ขั้นตอนออกมาบีบมันจนแตก ยันส่งข้ามไร้ขั้นตอนที่แตกก็ระเบิดแสงส่งข้ามเจิดจ้าออกมาปกคลุมตัวสวีชิงรวมไปถึงร่มดำด้วยในครู่ต่อมา เสียงครืนดังขึ้นทั้งหมดก็สลายไปในชั่วพริบตา ลมหายใจของยักษ์ย้ายไม่ถูกสกัดไว้จากการหายไปของตัวเขาและร่มดำหลั่งไหลเข้าไปในราชรัฐสำริดหลังจากที่พัดม้วนทะลักออกมายักษ์ย้ายก็มองไปยังราชรัฐสำริดที่ว่างเปล่าเปล่งเสียงสะอื้นให้รวดร้าวออกมาจากปาก มันไม่สนใจว่าสวีชิงจะมาหรือจะไปมันมองราชรถสำริดและด้วยคุณสมบัติของขวดจับเสียงก็ไปสะกิดอารมณ์ของมันอย่างชัดเจนจนคิดถึงเจ้านายที่มันเคยอยู่เคียงข้าง เสียงสะอื้นให้สะท้อนก้องไปทั้งฟ้าดิน ในที่สุดยักษ์ย้ายตนนี้ก็คุกเข่าลงเบื้องหน้าราชรัฐสำริด เสียงสะอื้นที่ดังขึ้นเรื่อยๆราวกับว่าต้องการจะเพรียกหาอะไรบางอย่างแต่ท้ายที่สุดก็ไม่มีปฏิกิริยาใดออกมา และอารมณ์ของมันก็ค่อยๆสงบลงราวกับว่าค่อยๆลืมเลือนทั้งหมดใหม่อีกครั้งเหลือเพียงสัญชาตญาณลากราดรถเดินต่อไปแช่มช้าสู่ก้นทะเล การสืบทอดเสร็จสิ้นแล้วมันก็จะดำดิ่งสู่การหลับไหลที่ไม่อาจถูกปลุกให้ตื่นหลังจากผ่านไปร้อยปีก็จะฟื้นตื่นขึ้นอีกครั้ง แต่มหาสมุทรก็ไม่ได้สงบคลื่นใต้น้ำที่กระพือขึ้นก่อนหน้าก่อให้เกิดลมพายุพัดหมุนออกไปทุกทิศทางจากจุดศูนย์กลางนี้อาณาเขตใหญ่ขึ้นเรื่อย และเหนือผืนทะเลที่ห่างจากที่นี่ออกไปหลายพันลี้ลมพายุยังซัดมาไม่ถึงที่นี่ร่างของสวีชิงก็ปรากฏขึ้นท่ามกลางแสงเจิดจ้าของการส่งข้ามร่วงลงไปในทะเลดังตูม เมื่อน้ำทะเลที่เต็มไปด้วยไอพลังประหลาดสัมผัสกับบาดแผลทั่วตัว ก็ทำให้สวีชิงที่เบื้องหน้าเลื่อนลอยจากความเจ็บปวดและบาดแผลสาหัสถูกกระตุ้นอย่างรุนแรงเบิกตาโพลงฉับพลันโบกมือปล่อยเรือเวทออกมาด้วยสัญชาตญาณหลังจากปีนขึ้นไปอย่างยากลำบากก็เปิดใช้งานเกราะคุ้มกันเรือเวทขึ้น หลังจากเขานอนอยู่บนกระดานเรือทั่วร่างสั่นสถานเลือดสดหลั่งทะลักพรั่งพรูหน้าอกยุบพองอย่างรุนแรง เห็นได้ว่าด้านหน้าของเขาเลือดเนื้อหายไปจำนวนมากสองแขนสองขารวมถึงใบหน้าก็เป็นเช่นเดียวกันกระดูกที่โผล่ออกมาก็เต็มไปด้วยรอยแตกหักกระทั่งบางจุดถูกทะลวงจนทะลุก็มี น่าสยดสยอง เวลานี้ถ้ามีคนนอกอยู่ที่นี่ก็คงจะนึกหน้าเขาไม่ออกแล้ว ด้านหน้าสวีชิงปรากฏภาพเบลอฝืนไม่ให้สลบล้วงเอายาลูกกลอนออกมากลืนคำใหญ่และกระตุ้นผลึกวารีสีม่วงให้มันสำแดงพลังการฟื้นฟูอย่างรวดเร็วเอริโนเวล แสงม่วงแผ่ซ่าสวีชิงกล้ำกลืนอาการบาดเจ็บในดวงตามีประกายกวาดตามองไปยังเจ้าเงาอย่างเย็นชา เจ้าเงาที่ถูกสวีชิงชำเลืองมองก็สั่นเทาอย่างรุนแรงทันทีใต้แสงตะวันเวลานี้เอาอกเอาใจเปิดเผยอย่างโจ่งแจ้ง มันกลัวแล้วจริงๆ ตอนนั้นที่อีกฝ่ายได้รับตะเกียงแห่งชีวิตมาด้วยฝีมือของมันแม้ตอนนั้นอาการบาดเจ็บของสวีชิงจะสาหัสแต่มันก็ไม่ได้รู้สึกอะไรทว่าครั้งนี้มันไม่ได้กลัวแค่การสะกดก่อนหน้านี้ของสวีชิงก็ยังเห็นมากับตาว่าสวีชิงทำสำเร็จได้ด้วยตนเองเพียงลำพังรวมถึงความบ้าคลั่งที่ไม่อาจพรรณนานั่นได้อีก มันรู้สึกว่าคนผู้นี้ยังเหี้ยมโหดกับร่างของตนเองได้ขนาดนี้เช่นนั้นก็นึกภาพออกเลยว่าจะเหี้ยมโหดกับคนอื่นได้ถึงเพียงใด ดังนั้นเมื่อครู่มันจึงไม่กล้าฉวยโอกาสก่อความวุ่นวายจึงพยายามส่งอารมณ์เอาอกเอาใจอย่างสุดกำลังในตอนนี้กระทั่งแผ่ส่วนหนึ่งออกมาเพื่อบังแดดให้สวีชิงอีกด้วย ส่วนเหล็กแหลมสีดำข้างกายก็ควบคุมอาการสั่นเทาไว้ไม่ได้เช่นกันบรรพจารย์สำนักวัชระที่อยู่ด้านในหน้าขาวซีดแววตาล้วนกำลังพรั่นพรึงและสั่นสะเทือน ข้าอยู่มาตั้งนานหลายปียังไม่เคยเห็นใครไม่รักชีวิตขนาดนี้มาก่อนเลย ในโลกประหลาดที่เผาเงือกก่อนหน้านั้นข้าก็สัมผัสได้ถึงความน่ากลัวแล้วแต่เมื่อครู่มันเป็นรูปธรรมเสียยิ่งกว่า จอมมารสวีคนนี้บ้าคลั่งเกินไปแล้วเป็นเช่นนี้ต่อไปไม่แน่สักวันหนึ่งเขาคงจะพาตนเองไปตายแน่ๆถ้าเขาตายไปข้าก็จะต้องตายไปด้วยแต่ถ้าเขายังมีชีวิตรอดอยู่ภายใต้ความบ้าคลั่งหลายต่อหลายครั้งก็จะต้องได้รับสมบัติมาอีกมากมายแน่นอนเช่นนั้นก็ไม่แน่ว่าสักวันหนึ่งข้าคงจะถูกทำลายเพราะไม่มีความสำคัญ ทำอย่างไรดีล่ะเนี่ยบรรพจารย์สำนักวัชระยิ่งคิดก็ยิ่งพรั่นพรึงความรู้สึกรุนแรงนี้ทำเอาบรรพจารย์สำนักวัชระมองข้ามการประจบสอพลอสวิชิงของเจ้าเงาอย่างหาได้ยาก เขาคิดว่ามีเพียงวิธีเดียวก็คือตนเองต้องพยายามให้มากขึ้นต้องก้าวข้ามผลประโยชน์ที่จอมมารสวีจะได้รับมา ความคิดนี้ทำเอาบรรพจารย์สำนักวัชรตาแดงก่ำเขาไม่ใช่คนที่ชอบเสี่ยงอันตรายแต่ตอนนี้ไม่มีทางเลือกเขารู้สึกว่าถ้าตนเองไม่ทุ่มสุดกำลังชีวิตน้อยๆนี้คงจะจบสิ้นเป็นแน่ นอกจากนี้ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นสาเหตุสำคัญจนทำให้เขารู้สึกวิกฤตมากขึ้น เขาคิดว่าตัวละครจากในคัมภีร์โบราณที่เขาอ่านมาทั้งหมดที่รู้ความลับของคนอื่นมากเกินไปส่วนใหญ่ล้วนไม่ตายดี พอคิดเช่นนี้บรรพจารย์สำนักวัชระก็ยิ่งสั่นเทาและสังเกตเห็นถึงการกระทำของเจ้าเงาจึงรีบร้อนควบคุมเหล็กแหลมสีดำวนรอบตัวสวีชิงราวผู้พิทักษ์ผู้ภักดีต่อให้มีอันตรายเข้ามาเพียงเล็กน้อยก็จะพุ่งเข้าไปคุ้มครองสุดชีวิตอย่างแน่นอน นายท่านท่านพักฟื้นอย่างวางใจเถิดยังมีข้าอยู่บรรพจารย์สำนักวัชรตาแดงก่ำเอ่ยขึ้นเสียงดังจากนั้นก็จ้องเจ้าเงาเขม็งเขารู้สึกอย่างชัดเจนว่าพลังคุกคามที่ใหญ่ที่สุดก็คือเจ้าเงา เมื่อสังเกตเห็นการเอาใจของเจ้าเงารวมถึงการรับประกันจากบรรพจารย์สำนักวัชระหลังจากสวีชิงครุ่นคิดก็ชำเลืองมองไปยังเจ้าเงาอย่างเย็นชาผาดหนึ่งจากนั้นก็พยักหน้าอย่างชื่นชมให้กับบรรพจารย์สำนักวัชระ เมื่อบรรพจารย์สำนักวัชระเห็นความชื่นชมที่ปรากฏบนหน้าสวีชิงก็ตื้นตันจนเกือบจะร้องไห้ทันทีความหวาดกลัวความเป็นความตายทั้งหมดเวลานี้ขึ้นอยู่กับอารมณ์ของสวีชิงทำให้เขาโล่งใจที่สุดจากนั้นก็รู้สึกซาบซึ้งอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ความรู้สึกนี้ทำให้ร่างกายบรรพจารย์สำนักวัชระที่สั่นเทารู้สึกว่าในสมองมีเสียงอื้ออึงอยู่ครู่หนึ่งและโพล่งออกมาไม่คิดหน้าคิดหลังอย่างหาได้ยาก นายท่านต่อจากนี้นอกจากข้าน้อยจะดับสลายก็จะต้องปกป้องนายท่านให้ได้ ข้าน้อยเตรียมใจที่จะระเบิดร่างตนเองทิ้งไว้แล้ว สวีชิงพยักหน้าหลุบตาลงเหมือนว่ากำลังรักษาอย่างสุดกำลังแต่อันที่จริงก็ยังแบ่งสมาธิออกเป็นสองส่วนเตรียมพร้อมถ้าหากพวกเขาคิดทรยศก็จะสะกดเจ้าเงารวมถึงทำลายดวงวิญญาณของบรรพจารย์สำนักวัชระทิ้งเสีย ขณะเดียวกันสวีชิงก็รู้สึกว่าแม้อาการบาดเจ็บของตนเองจะเหมือนทิ้งชีวิตไปแล้วครึ่งหนึ่งแต่ก็ไม่ใช่ว่ายังเหลืออีกครึ่งหนึ่งหรือ ผ่านเรื่องตะเกียงแห่งชีวิตหลังจากเห็นความบ้าคลั่งของนายกองสวีชิงรู้สึกว่าแค่นี้ไม่ไม่นับว่าเป็นอะไรเลย ดังนั้นแม้เวลานี้ร่างกายจะบาดเจ็บแสนสาหัสกลิ่นอายก็อ่อนลงสุดขั้วแต่สายตาของเขากลับยังมีความบ้าคลั่งกับฮึกเหิมอยู่ คุ้มแล้ว สวีชิงกระเสือกกระสนปีนขึ้นไปพิงข้างๆไม่สนใจความหนักหนาของอาการบาดเจ็บสิ่งที่ปรากฏในหัวสมองเขาตอนนี้คือผลประโยชน์มหาศาลที่ตนเองทุ่มกำลังทั้งหมดจนได้มันมา เขาไม่รู้ว่าตนเองอยู่ในราชรัฐสำริดนั่นกี่อึดใจ แต่เขารู้ว่าข้างๆตะเกียงแห่งชีวิตในร่างกายเวลานี้มีเงาของวิหกทองปรากฏขึ้นและไม่ใช่เพียงโครงร่างแล้วแต่แจ่มชัดราวกับมีชีวิต นี่คือสิ่งที่ทั่วทั้งแผ่นดินใหญ่ต้องประสงค์เคยกล่าวไว้เมล็ดพันธุ์แห่งการสืบทอดวิชาระดับจักรพรรดิที่ล้ำค่ายิ่ง จินอุหลอมหมื่นวิญญาณ
ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ถ้าสนุก อย่าลืมคอมเมนต์ว่าสนุก